นี่เราจะทำข้าวเปียกเส้นเราก็เอา น้ำซุปออกก่อนนะเพราะเราจะทำใส่ ถ้วยนะคะ วันนี้ก็คงเหลือ2ถ้วยนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเราเหลือแค่นี้แล้วเนาะ เราก็เอาออกไปก่อน เราจะทำทีละถ้วยนะ ไอ้นี่เรายังเหลือนะคะ เขาเรียกอะไร หมูบด หมูบดยังเหลือเต็มเลยนะคะ เรากะให้ ได้2ถ้วยนะคะ นี่อันนี้ถ้วยหนึ่งนะคะ เรานำเส้นไปล้างก่อนนะ ไปล้างหรือแช่ก่อนนะ แต่จริงๆแล้วเราทำให้น้ำเดือดเดือดเราก็ไม่ต้องแช่นานก็ได้ค่ะใช้น้ำเดือดนะ ข้าวเปียกเส้นเป็นที่นิยมนะคะน้ำเดือดเดือดอย่างนี้เลย เอาเส้นลงไปค่ะ นี่เราจะทำถ้วยหนึ่งนะคะ วันนี้ก็บอกแล้วว่ามันสะดวกที่สุด ยิ่งอากาศเย็นๆนะโอ้ย เราทำยังไงก็ได้นะคะให้เส้น
เขาสุกใสๆนะคะ ใสๆนะคะ เพราะว่าเรามีเครื่องปรุงอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง เราปรุงให้น้ำข้าวเปียกเขา ตามที่เราชอบนะคะ มีความสุขได้กินอาหารที่เราชอบนะ หากินยากนะไม่มีนะคะถ้าจะไปกินก็ ขอนแก่นอุดรหนองคายนะคะสกลนครนครพนมจะมีพวกนี้เยอะนะคะนี่เราต้มให้เดือด นี่เห็นอย่างนี้เยอะนะเนี่ยพอเขาบวมขึ้นนะเต็มเลย จากนั้นก็จะทำต้มเส้นก็จะคล้ายๆกันนะ นี่เห็นไหมขนาดเราเอาแป้งออกแล้วน้ำยังเหนียวอยู่เลยนะ วันนี้อากาศเย็นหมาน้อยยังไม่ตื่นเลยจะ11 โมงแล้ว นี่ค่ะ ก๋วยจั๊บเราเริ่มใสแล้วเห็นไหมคะเริ่มใสแล้วเขาจะเป็นข้นๆอย่างนี้นะคะด้วยว่า เขาจะมีแป้งข้าวเจ้ากับเนี่ยเขาจะมีแป้งข้าวเจ้ากับ แป้งมันนะ จะเป็นข้นๆนะบางเจ้าเขาก็ต้มไว้แล้วเขาก็จะเป็นใสๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลย
นี่ท่านผู้ชม เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมอะไรก็ง่ายนี่ค่ะ ชุบน่าอร่อยไหมคะ นี่เลย จากนั้นเราก็จะใส่ นี่นะคะของชอบนะคะ น้ำส้มพริกดอง พริกป่นนะคะ พริกไทยนะคะ นี่ ส่วน เค็มหวานเราก็ไปปรุงเองนะคะ เห็นไหมคะ สะดวกที่สุดเลย จากนั้นเราก็ เรามีกระดูกหมูนะคะ เรามีกระดูกหมู เรามี หมูบดนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือข้าวเปียกญวนนะคะ นี่เมื่อสักครู่นี้เราทำข้าวเปียกไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำต้มเส้นนะคะ นี่วุ้นเส้นสดนะคะ เราก็จะทำน้ำให้เดือดๆเหมือนเมื่อ เราทำข้าวต้มญวนเมื่อกี้นี้นะข้าวเปียกญวนเมื่อกี้นะ เราจะทำเหมือนกันเลย แล้วเรามีน้ำซุปเห็นไหมทำได้2ถ้วยนะ เราจะเอาน้ำซุปใส่ไปในกระทะเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราจะ ปรุงด้วย น้ำ เดียวกันนะคะโหกระดูกเหลือเยอะเลย ค่ะนะคะ เดี๋ยวไปทำด้วยกันเลย เราจะทำชามเดียวนะ เมื่อกี้ทำข้าวเปียกไปแล้วเห็นไหมยังเหลืออีกเยอะเลยได้อีก2ชาม3ชามนะคะ ทีนี้เรามาทำวุ้นเส้นกันก็เหมือนกันค่ะ เวลาเขาทำขายเขาไม่บางเจ้าเขาก็ต้มไว้ทีนี้เส้นมันบวมนะ ไม่อร่อยสู้เส้นใหม่ๆดีกว่า น้ำอย่างนี้เลยนะคะ เอาวุ้นเส้นที่เท่าที่เราจะกินลงไปเลยจ้ะ วุ้นเส้นยิ่งง่ายเลยนะคะ แต่ราคาขอบอกนะก็เกือบชามละ30 ถึง 40 บาท 50 บาทนี่เห็นไหมคะ เสร็จละ นี่ค่ะ แค่ต้มให้เขา เนี่ยพี่ตู่ก็จะกินนิดเดียวนะ เนี่ย น้ำซุปขอให้เรามีน้ำซุป เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยจ้ะนี่เห็นไหม วุ้นเส้นยิ่งง่ายที่สุดเลยขอให้เรามีน้ำซุปนะคะ พี่ตู่ทำไปแล้วล่ะทีนี้วันนี้เรามาทำกินอีกเราก็ทำอีกเพราะ เราทำคลิปเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมี กระดูกซี่โครงหมู นะคะ2 ชิ้น หมูบด นี่ พี่ตู่ ไม่กินนะเอาทำโชว์เพราะว่า ชอบกินวุ้นเส้นนะ แล้วก็ใส่ พริกไทยไปเลย ใส่ พริกป่นนะคะเขาเรียกพริกป่นทอดนะ ใส่ไปเลย น้ำส้มพริกดองนะคะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มเส้นของเรานะคะ ง่ายนิดเดียวแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเห็นไหมคะเวลาเราจะทานเราก็นี่เห็นไหม วุ้นเส้นเราก็อืดขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ นี่อาหารเช้าพี่ตู่วันนี้นะใครจะกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปทานกันได้เลยจ้ะ ทาน